สวัสดีครับ นี่คือแนวทางสำหรับคนที่อยากจะเพิ่มนิ้วนะครับ ผมจะมาแนะนำการจัดปุ่มการตั้งค่าสำหรับคนที่เล่น 2 นิ้ว 3 นิ้ว 4 นิ้ว จนไปถึง 5 นิ้วเลยนะครับ และก็สำหรับใครนะครับที่ยังไม่กดไลค์ก็ติดตาม ก็กดติดตามให้ช่อง 4M ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึง 100,000 sub แล้วนะครับ ช่วยกันกดนะครับผมเพราะว่าผมอยากจะมีติ๊กถูกหลังชื่อมากๆเลย ยิ่งเห็นยอดไลค์เยอะยิ่งเห็นยอด sub เยอะนะครับมันจะยิ่งมีกำลังใจในการทำคลิปดีๆออกมาอีก วันนี้ผมมีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำร้าน Mangpor เติมเกมมือถือ ร้านนี้จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เติมไวได้เร็ว เปิดบริการ 24 ชั่วโมง การันตีความปลอดภัย เพราะมีคนมารีวิวบวกหนึ่งมากมาย สามารถติดต่อผ่านเพจได้โดยตรง หรือว่าแอดไลน์ @mangpor_shop ก็ได้ ร้านนี้รับเติมหลายเกมเลยนะครับ อย่างเช่น RoV Free Fire Blood Strike Call of Duty Mobile หรือว่าอื่นๆอีกมากมาย แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ Delta Force Mobile เนี่ย อันนี้ก็รับเติมด้วยทั้งแบบ UID แล้วก็แบบ ID Pass เลยนะครับ เอาล่ะ ถ้าสนใจเติมนะครับ ก็อย่าลืมกดลิงก์ที่ใต้คำอธิบายของคลิปนี้ได้เลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ Mangpor รับเติมเกมมือถือ โอเคทุกคนเรามาเริ่มกันเลย ต้องขอเกริ่นก่อนนิดนึงนะครับ ในตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่ได้เล่น 6 นิ้วมาตั้งแต่แรกนะ ผมก็พยายามฝึกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ 2 นิ้วนั่นแหละ ในตอนที่ผม stream เกม Apex Legends Mobile ซึ่งเป็นเกมมือถือเกมแรกที่ผมเล่นแบบจริงๆจังๆเลยนะ ผมก็ stream แบบ 2 นิ้วนั่นแหละ แล้วก็เอาความมั่นใจจากไหนไม่รู้ว่าผมเก่งมากๆเลย จนวันหนึงเนี่ยผมแพ้ให้กับคนที่แบบเก่งมากๆ ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ย ไอ้2นิ้วเนี้ยมันไม่พอจริงว่ะ เราจะต้องเพิ่มนิ้วขึ้นมาเพื่อกดอีกปุ่มหนึ่งเพราะว่าไอ้ตอนที่ผมสู้เนี่ยบางปุ่มเนี่ยมันกดไม่ทันมันขัดใจมาก ผมก็เลยต้องเพิ่มขึ้นมา พอผมเพิ่มขึ้นมาอีกเนี่ยมันก็เจอคนที่เก่งขึ้นมาอีก ผมก็เลยเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ เจอเก่งอีกผมก็เพิ่มขึ้นมาอีก เจอเก่งอีกผมก็เพิ่มขึ้นมาอีกจนเป็น 6 นิ้วเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นมาไม่ได้แล้ว พอไปเล่น 7 นิ้วเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะไปกดปุ่มอะไรเพิ่มนะฮะผมก็เลยเล่นแค่ 6 นิ้วถึง 5 นิ้วก็โอเคแล้วแต่สำหรับ Delta Force Mobile เนี่ยเล่นประมาณ 4-5 นิ้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคแล้วไม่ต้องไปเยอะแยะอะไรมากมาย แต่สำหรับคนที่เล่น 2 นิ้วอยู่นะครับคลิปนี้คือแนวทางของคุณครับแต่ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าแนวทางการจัดปุ่มพวกนี้มันเป็นตามสไตล์ของผมเอง ดังนั้นถ้าคุณไม่ถนัดจริงๆ มันก็ไม่ต้องจัดตามผมก็ได้ซึ่งถ้าใครเริ่มมาจากศูนย์นะครับมันก็จะง่ายเพราะว่ามันจะใช้แบบผมได้จนไปถึง 5 นิ้วเลย แต่ถ้าคุณผู้ชมใช้แบบคุณผู้ชมอยู่แล้วไม่ถนัดเนี่ยลองใช้แบบผมดูก็ได้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย โอเคครับทุกคนเรามาดูการตั้งค่า 2 นิ้วภายในตัวเกมกันนะครับ ว่าคนที่เล่น 2 นิ้วเนี่ยผมมีอะไรแนะนำบ้างเนาะนิ้วโป้งซ้ายนะครับใช้ในการเคลื่อนที่ นิ้วโป้งขวาเนี่ยก็จะทำหน้าที่เยอะหน่อยเริ่มกันที่นิ้วโป้งซ้ายก่อนเลยก็แล้วกันเนาะมีเคลื่อนที่นะครับวิ่งกดแผนที่ แล้วก็มีการเอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวานะครับเท่านี้เองแล้วก็อาจจะมีเป็นการยกเลิกนะครับปึ๊บประมาณนี้ ส่วนนิ้วโป้งขวาเนี่ยก็จะมีการเข้า scope นะครับมีการยิงมีเปลี่ยนปืนนะครับเปลี่ยนมีด มีเติมกระสุนนะครับผมนั่ง กระโดด หมอบ ใช้ skill ต่างๆนะครับแล้วก็เลือกยุทโธปกรณ์ชื่อเพื่อนร่วมทีมเนี่ยจะอยู่ทางด้านล่างซ้าย ปุ่มหลอดเลือดนะครับผมการตั้งค่าแล้วก็เปิดไมค์ปิดไมค์อยู่ทางด้านล่างหมดเลย UI สะอาดตามาก ปุ่ม gadget ปืนเนี่ยก็จะอยู่ทางด้านขวา ปุ่มมองปืนนะครับ ปุ่มอีโมจิอยู่ทางด้านขวาหมดเลย ปุ่มโหนสลิงเนี่ยก็จะอยู่นิ้วโป้งขวาเหมือนกันเลยนะครับ ชุบชีวิตเก็บกระสุนเนี่ยใช้นิ้วโป้งขวาหมดเลย จะสังเกตได้ว่านิ้วโป้งขวาเนี่ยทำหน้าที่หนักมากนะทุกคน ข้อเสียของคนที่เล่น 2 นิ้วนะครับ ก็คือเวลาที่เรายิงอยู่ เราอยากจะหมอบเนี่ยเราจะต้องหยุดยิงก่อนนะครับผมเห็นปะในการกด action ต่างๆเนี่ยเราจะต้องหยุดยิงนะครับเพื่อไปกดปุ่มนั้นก่อน มันจะทำให้เราเนี่ยเสียจังหวะได้นั่นเองเนาะแต่สำหรับคนที่เล่นชิลๆนะครับไม่คิดอะไรมากเนี่ยก็ปรับแบบนี้ก็ได้นะครับ UI สะอาดตาดีไม่รกด้วย นี่คือปุ่มที่ผมจัดแล้วสำหรับคนที่ใช้ 2 นิ้วนะครับจะสังเกตได้ว่าทางด้านซ้ายของจอเนี่ยปุ่มไหนที่มันไม่จำเป็นเนี่ยผมจะโยกไปแอบหมดเลยนะครับปุ่มที่จำเป็นจริงๆเนี่ยมันก็ใช้แค่นี้จริงๆนะครับอันนี้แนะนำนิดนึงปุ่มวิ่งนะครับตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับประมาณนี้บันทึกไปมันก็จะวิ่งแบบนี้ใช่ปะถ้าเราอยากจะวิ่งกลางเราต้องปัดขึ้นไปอีกอยากวิ่งเร็วเราต้องปัดขึ้นไปอีกใช่ปะแล้วก็ลดระดับลงมาหมดเลยนะครับ ซึ่งเวลาที่เราวิ่งเนี่ยมันก็จะวิ่งเร็วแบบ ตลอดเวลาเลย ประมาณนี้นะครับ มันจะสะดวกขึ้นโอเคเรามาดูการตั้งค่ากันนะครับการตั้งค่านะครับสำหรับคนที่เล่น2นิ้วช่วยเล็งเนี่ยยังไงก็ต้องเปิดปรับ scope อัตโนมัตินะครับถ้าใครไม่อยากกดเนี่ยก็เปิดไปไอ้ตัวนี้ดีมากนะครับเวลาที่เราใช้ scope แบบระยะไกลใช่ปะมันจะคำนวณว่าเฮ้ยเราเล็งไปเนี่ยไกลแค่ไหนมันจะปรับ scope ให้อัตโนมัติเลยโดยที่เราไม่ต้องกดเองต่อไปโหมดการยิงนะคุณผู้ชมเรามาดูที่ด้านขวาอย่างเดียวนะครับเพราะว่าแนะนำของ Warfare เนาะการเล็งยิงอย่างรวดเร็วนะครับก็มาตรงปรับแต่งเลยนะครับผู้ชมไรเฟิลเปิด shotgun เปิดนะครับ sniper rifle เปิดไป MR เปิดนะครับ SMG เปิดเปิด RPG เปิด Pistol เปิดหมดเลยแล้วก็การเล็งยิงอย่างรวดเร็วนะครับอันนี้กดปิดนะครับอาวุธหนักเปิดนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยถ้าเราตั้งค่าแบบเมื่อกี้เนี่ยตัวนี้มันจะปิดนะครับมันจะตั้งค่าเปิดไม่ได้เนาะซึ่งการยิงลูกซองนะครับพอตั้งค่าแบบเมื่อกี้พอเรากดเข้าไปเนี่ยมันจะยังไม่ยิงนะครับผมมันจะเข้า scope ก่อนแล้วก็ค่อยยิงทีหลังปั้งประมาณนี้นะครับผมนี่เลยผมเห็นศัตรูไกลๆแล้วครับพุ่งเข้าไปกดค้าง ปั้งตายนะครับ นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ไปไหนนี่แน่ตาย <laughs> ฮ่าฮ่า ตั้งค่าต่อไป FOV 100 นะครับการต่อสู้พื้นฐานการเล็งนะครับเป็นแบบกดเนาะการเติมกระสุนจะยกเลิกการเล็งปิดนะครับการวิ่งยกเลิกการเล็งปิดนะครับขัดจังหวะ reload ด้วยการยิงนะครับตั้งเป็น fire interrupt นะครับไอ้ตรงนี้คืออะไรนะครับเวลาที่เรายิงไปแล้วใช่ปะเรา reload กระสุนแล้วเรายิงอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นการขัดจังหวะการ reload นะครับคือดีมากๆตั้งเป็น fire interrupt ไปเลยนะครับแล้วก็อันนี้เมื่อทำการเล็งด้วย sniper rifle นะครับกั้นหายใจอัตโนมัตินะครับกดเปิดการตั้งค่าการใช้ skill เป็นค่าเริ่มต้นหมดเลยส่วนการควบคุมนะครับเอี้ยวตัวยิงก็เปิดไปนะครับเพราะว่าเปิดปุ่มเอี้ยวตัวยิงด้วยโหมดเอี้ยวตัวยิงเป็นแบบกดนะครับ ADS Learn Peek นะครับอันนี้ผมแนะนำว่าให้เปิดไว้แล้วก็เอี้ยวตัวยิงอัตโนมัติ ADS ก็คือเวลาที่เราเอี้ยวตัวจะเข้า scope เลยนะครับก็กดเปิดอันนี้นะครับ ADS Learn Peek คืออะไรนะครับที่ผมเปิดไปเวลาที่ผมอยู่ใน ภูมิประเทศที่แบบมีอะไรบังอยู่ พอเราเข้า scope มันจะเอี้ยวตัวให้เลยนะครับ เห็นไหมดีมากนะครับ gyroscope นะครับ2นิ้วก็ตั้งแบบปิดนะครับ ต่อไปหมุนกล้องนะครับ การหันไปยิงทางขวา ผมแนะนำว่าให้เปิดแค่อันนี้ที่เหลือเนี่ยปิดไปเลยนะครับ ไอ้ตรงนี้คืออะไร ซึ่งเวลาที่เรายิงหรือว่าเข้า scope โดยการใช้ปุ่มยิงทางขวาเนี่ยนะครับ แล้วเราขยับนิ้วหน้าจอของเราเนี่ยมันก็จะขยับด้วย ซึ่งเหมาะกับคนที่ไม่ได้ใช้ gyro นั่นเองครับ การควบคุมพื้นฐานนะครับ การวิ่งจะยกเลิกการย่อหรือว่าหมอบแนะนำว่าให้ปิดนะครับ เปิดใช้งาน Technical Sprint นะครับ เป็นแบบการโยกนะครับ ถ้าเราไม่เปิดอันนี้มันจะไม่วิ่งแบบเร็วที่สุดนะครับ เราจะต้องไปกดปุ่มวิ่งใช่ปะแนะนำว่าให้เปิดอันนี้นะครับ กางร่มชูชีพอัตโนมัติ ใครที่ใช้แค่ 2 นิ้วนะครับ ก็แนะนำว่าให้เปิด ความไวการเล็งยิงเป็นแบบทันทีนะครับสำหรับปืนด่วนปิดนะครับ พฤติกรรมปีนกลางอากาศนะครับ แนะนำว่าถ้าใครใช้ 2 นิ้วก็ปีนข้ามอัตโนมัติไปเลย เมื่อสักครู่ก็เป็นการตั้งค่าของคนที่เล่น 2 นิ้วนะครับ แต่ว่าทีนี้เมื่อเราอยากจะเพิ่มนิ้วขึ้นมานะครับ ผมขอแนะนำให้เพิ่มนิ้วชี้ฝั่งซ้ายขึ้นมาก่อนนั่นเองนะครับ เพิ่มมาทำอะไรนะครับ เพิ่มมาใช้ movement เพิ่มเติมนะครับ ก็คือปุ่มนั่ง ปุ่มหมอบ ปุ่มกระโดดนะครับ โดยการจัดการเนี่ยวางไว้ที่มุมด้านซ้ายตรงนี้ แล้วก็ขยายขึ้นมาสัก 260 นะครับ หรือว่า 250 ก็ได้แล้วแต่ถนัดเลย ไว้ประมาณนี้ แล้วก็ปุ่มกระโดดครับ ไว้ข้างล่างนิดนึงของปุ่มนั่ง 260 เหมือนกัน ปุ่มหมอบนะครับก็ 260 นะครับ ประมาณ 250 260 ได้หมดเลยนะครับ ไม่ต้องเป๊ะก็ได้ เอาไว้ประมาณนี้นะครับ เป็นแบบ 3 ปุ่มชิดๆกัน ซึ่งลักษณะการถือนะครับ เราจะใช้นิ้วกลางเนี่ยรองมือถือแบบนี้ และนิ้วชี้เนี่ยขึ้นมา นิ้วโป้งกดเดินนะครับ ลักษณะมันจะเป็นเหมือนกับการทำตัวอักษรตัว C แบบนี้ครับ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตอนที่ผมแนะนำคุณผู้ชมใช้ 2 นิ้วใช่ปะตอนที่เรายิงไปด้วยนะครับผมเราอยากจะหมอบเนี่ยนะครับ เราจะต้องยกนิ้วขึ้นมาจากยิงก่อน แต่ว่าในเกมนี้นะครับ ตอนที่เราเจอศัตรูแบบกระทันหัน เรายิงกับอีกคนนึงอยู่นะครับศัตรูโผล่มา เราอยากจะหมอบนะครับ เพื่อหลบวิถีกระสุนเนี่ยนะครับ มันก็ทำได้ยากใช่ปะถ้าคนเล่น 2 นิ้ว แต่สำหรับคนที่เล่น 3 นิ้วนะครับ มันก็จะมีนิ้วที่พร้อมกดตลอดเวลานะครับ พอเรายิงใช่ปะเราหมอบโอเค เราหลบยิงต่อเนื่องได้นะครับ หรือในจังหวะนะครับที่เราอยากจะกระโดดยิงนะครับ เราก็จะสามารถกระโดดได้ตลอดเวลาเลยนะครับ เห็นไหม นี่เลยครับ มันจะสะดวกกว่ามากๆเลย เรียกได้ว่าแต่ละนิ้วเนี่ยมันพร้อมที่จะทำหน้าที่ของมันหมดเลยนะครับ แต่ถ้าเรา advance ขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ ผมก็ขอแนะนำให้เอาปุ่ม skill เนี่ยขยับขึ้นไปให้นิ้วชี้สามารถกดได้ด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่มขนาดมันขึ้นมาครับ เป็นแบบนี้ครับ จากนั้นเนี่ยกดบันทึก ทีนี้เวลาที่เราจะกด skill อะไร เรายิงอยู่ใช่ไหม เราอยากจะ dash โอเค หลบได้ เรายิงอยู่เราอยากจะโยนระเบิดนะครับ ปึ๊บ มันก็จะสะดวกมากขึ้นโดยใช้นิ้วชี้ เห็นไหมคุณผู้ชม อันนี้ผมไม่ได้ใช้ gyro นะครับ มันก็ยังพลิ้วได้นะครับ โดยการเพิ่มนิ้วขึ้นมาแค่นิ้วเดียวเท่านั้นเลยนะครับผม แล้วผมจะเน้นทำไมเนี่ย ขอโทษที แล้วก็ขยับปุ่ม gadget เข้ามาให้ชิดอีกนะครับ จะได้กดได้ง่ายมากขึ้นนะครับ แล้วก็บันทึกไปครับ ซึ่งเวลาที่เราเล่นจริงๆนะครับผมเราก็จะสะดวกมากขึ้น โดยนิ้วชี้เนี่ยจะทำหน้าที่เยอะขึ้นนะครับ เอามาช่วยนิ้วโป้ง พอเรายิงใช่ไหมเราโดดยิงอยู่ เราอยากจะ dash โอเค dash ตอนไหนก็ได้นะครับผม หรือว่าอยากจะกดระเบิด กดตอนไหนก็ได้นะครับ นี่เลยครับคุณผู้ชม เราจะสามารถใช้นิ้วได้อย่างอิสระเลยนะครับ พอเจอคนเยอะๆนะครับผม เราเคลื่อนที่ เมื่อกี้พอเจอคนผมกระโดดยิงด้วยเห็นไหม มันก็จะสะดวกมากขึ้นนะครับ ปึ๊บ เจอคนเยอะ หลบ dash นะครับโอเค การตั้งค่า 3 นิ้วเนี่ยก็จบไป แต่ว่านะครับเลเวลต่อไปเนี่ยผมแนะนำว่าให้ใช้ gyro นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้ gyro นะครับ การตั้งค่าควบคุมเนี่ยมันจะเป็นแบบปิดเสมอใช่ปะพอเรายิงศัตรูไกลๆนะครับ เราเนี่ยจะต้องวางเป้าให้มันตรง ซึ่งมันยากมากในการที่จะใช้นิ้วแล้วก็ควบคุมให้มันนิ่ง หรือว่าตามศัตรูได้เป๊ะๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยเลเวลต่อไปสำหรับคนที่ใช้ 3 นิ้วเนี่ยผมแนะนำว่าให้ลองเปิด gyro ดู เปิดแบบเมื่อเล็งยิงก่อนนะครับ gyro คืออะไร gyro ก็คือพอเราหันโทรศัพท์นะครับซ้ายนะครับมันก็จะไปทางซ้าย หันไปทางขวาเนี่ยมันก็จะไปทางขวาด้วยนั่นเองครับ โอเค เมื่อกี้ผมปรับแบบเมื่อเล็งยิงใช่ปะเข้า scope เนี่ยนะครับ มันก็จะหันตามแบบนี้เลย เห็นไหมผมหันหน้าจอในเว็บแคม หน้าจอภายในตัวเกมเนี่ยผมก็จะขยับด้วย ซึ่งมันจะดีต่อการวางเป้านั่นเองครับผม ประมาณนี้นะฮะ เห็นไหมครับ นิ่งมาก มันสามารถคุมนะครับแรงดีด recoil ซ้ายขวาหรือว่าหันตามศัตรูได้เลยนะครับ การ tracking ศัตรูนะครับหันได้อย่างง่ายดายวางเป้าครับเพียงแค่ขยับโทรศัพท์เล็กน้อยโดยที่นิ้วของเราเนี่ยไม่ต้องไปกดปุ่มยิง หรือว่าการปัดหน้าจอโดยที่แบบไม่แม่นยำแล้วนะครับ ซึ่ง gyro เนี่ยมันจะละเอียดกว่านะครับในเรื่องของการหันหน้าจอ การวางเป้าศัตรู การยิงศัตรูนะครับผมดังนั้นก็ลองเปิดกันดูก่อนนะครับ แต่ว่าเริ่มแรกมาเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปเปิดแบบทั้งหมดนะครับ เพราะว่ามันจะอ้วกแตกแน่นอนครับผมก็เป็น แล้วก็เล่นเหมือนเดิมนะครับผมใช้แบบปัดหน้าจอไปด้วยนะครับผมพอเราจะยิงนะครับแล้วก็ใช้ gyro ช่วยด้วย ซึ่งถ้าเราชินแล้วเนี่ยก็ลองเปิดแบบเสมอดูพอเราเปิดแบบเสมอแล้วนะครับไม่ว่าเราจะทำอะไรแค่ถือปืนเฉยๆนะครับการหันโทรศัพท์เนี่ยหน้าจอในเกมของเราเนี่ยก็จะหันไปด้วยนะครับผมใครที่ไม่ชินนะครับใช้แรกๆยังไงก็เวียนหัวนะครับผมการันตีเลย พอเราเปิด gyro แบบเสมอแล้วใช่ไหมครับการหมุนกล้องเนี่ยตอนแรกมันเป็นเปิดเนาะผมแนะนำว่าให้ปิดไป ถ้าเราเปิดเนี่ยนะครับแล้วเราใช้ gyro ไปด้วย แล้วเรายิงไปด้วยเราขยับนิ้วเราหันหน้าจอไปด้วยเนี่ยมันจะขัดกันนะครับบางทีก็แนะนำว่าให้เรามาปิดนะครับพอเราปิดแล้วเนี่ยพอเรายิงใช่ไหมครับนิ้วโป้งเราขยับยังไงหน้าจอของเราก็จะไม่หันแหละเราจะต้องหัน gyro แบบ 100% แล้วนะครับทุกคนถามว่าเราใช้ gyro เนี่ยเราจะต้องหันแบบ360องศาไหมไม่ใช่นะครับยังไงเราต้องใช้ปัดหน้าจอในการช่วยอยู่ สมมุติว่าผมอยากจะหันหลังเนี่ยนะครับเราจะต้องใช้นิ้วโป้งปัดช่วยอยู่ดีเห็นไหมครับ ใช้นิ้วโป้งปัดช่วยอยู่ดี ซึ่ง gyro เนี่ยนะครับมันจะหันแบบสะดวกแค่ประมาณ180องศานะครับถ้าหันไปด้านหลังเนี่ย ผมเล่นเองผมไม่เห็นแล้วเห็นในเว็บแคมไหม <laughs> ผมหันแบบเนี้ยมันไม่ได้นะครับมันไม่ได้นะครับมันไม่ได้ดังนั้นเราต้องปัดหน้าจอช่วยด้วยเป็นการผสมผสานนะครับระหว่างนิ้วกับไจโรการหันโทรศัพท์นะครับมันค่อนข้างที่จะ advance หน่อยนะครับอาจจะต้องฝึกสักพักหนึ่งเลยนะครับเอาล่ะตอนนี้เราก็ใช้ทั้ง3นิ้วได้แล้วเปิดไจโรได้แล้วนะครับมีการเคลื่อนที่ที่อย่างแบบอิสระเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการนั่งกระโดดหมอบหรือว่าการกด skill ต่างๆนะครับผมก็ใช้ได้อย่างคล่องตัวแถมยังมีไจโรนะครับที่เราสามารถวางเป้าศัตรูนะครับตอนไหนก็ได้นะครับวางได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้นแล้วไม่ว่าเขาจะอยู่ไกลแค่ไหนนะครับเราก็วางเป้าแล้วก็หันไจโรตาม tracking ศัตรูได้เลยนะครับนู่นเลยคุณผู้ชมศัตรูอยู่นู่นใช่ไหมเราก็วางเป้านะครับแล้วก็หันไจโรตามเอาศัตรูวิ่งไปละนี่เลยนะครับใกล้ๆเห็นแต่หัวเห็นไหมเราสามารถวางเป้าได้ง่ายขึ้นนะครับนี่เลยถ้าเราใช้นิ้วโป้งอย่างเดียวเนี่ยคิดดูคุณผู้ชม ทั้งกดแรงดีดปืนทั้งหันปืนนะครับโอ้โห นิ้วโป้งทำงานหนักแล้วก็อาจจะไม่แม่นยำด้วยนะครับ ถ้าเราใช้ไจโรนะครับเราก็แค่กดยิงอย่างเดียวส่วนการนะครับควบคุม recoil ก็ให้มันเป็นหน้าที่ของการหันหน้าจอนะครับแค่นั้นก็พอแล้วเอาล่ะการใช้3นิ้วแล้วก็ไจโรก็จบไปนะครับต่อไปจะเป็นการเพิ่มนิ้วอีกนิ้วนึงขึ้นมาก็คือนิ้วชี้ฝั่งขวานะครับวิธีการจับมือถือก็จะเป็นแบบนี้นะครับเราจะใช้นิ้วกลางในการรองมือถือและนิ้วที่เหลือเนี่ยก็จะใช้ในการเล่นนะครับนิ้วชี้ซ้ายนิ้วชี้ขวานิ้วโป้งซ้ายนิ้วโป้งขวานะครับซึ่งนิ้วชี้ฝั่งขวานะครับผมเอามาใช้ในการกดเข้า scope เองตอนแรกเราเล่นแบบ3นิ้วพอเรากดยิงเนี่ยมันก็จะเข้า scope เลยใช่ไหมครับบางครั้งเนี่ยเราอยู่ใกล้มากๆเราอยากจะ hip fire ถ้าเราไปเพิ่มปุ่มมา hip fire ปุ่มหนึ่งเนี่ยมันก็จะยุ่งยากเกินไปดังนั้นผมก็เลยใช้ในการเพิ่มนิ้วขึ้นมากดเข้า scope เองเลยจะดีกว่าทั้งการเอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวาผมก็จะใช้นิ้วชี้ฝั่งขวาในการกดนะครับแต่ว่าจะเล่น4นิ้วให้มีประสิทธิภาพนะครับมาตั้งค่าปิดตรงนี้ก่อนการเล็งยิงอย่างรวดเร็วนะครับปิดทั้งหมดนะครับไอ้พวกนี้ปิดให้หมดเลยตอนนี้ก็เป็นการกดเพื่อยิงนะครับกดเพื่อยิงแล้วก็มาที่การควบคุมนะครับการเอี้ยวตัวตอนแรกเนี่ยเป็นแบบกดใช่ไหมผมก็แนะนำให้เป็นแบบกดค้างแล้วก็ตั้งค่าตรงต่อสู้นะครับโหมดการเล็งเป็นแบบกดค้างครับพอเราตั้งค่าแบบเมื่อกี้แล้วนะครับปุ่มเอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวาแล้วก็ปุ่มเล็งเนี่ยนะครับเราจะต้องกดเองหมดเลยแล้วก็ต้องกดค้างด้วยซึ่งข้อดีเนี่ยมันมีเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการวางเป้านะครับทำให้เราไม่เปลืองกระสุนหรืออยากจะ hip fire ก็ทำได้นะครับเอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวาเนี่ยก็สามารถกดเองได้แล้วนะครับพอเรา hip fire เนี่ยก็กดปุ่มยิงปุ่มเดียวเลยนะครับเห็นไหม กดปุ่มยิงปุ่มเดียวเลยพอเราอยากจะยิงไกลๆนะครับเราก็สามารถเข้า scope เล็งไว้ก่อนได้นะครับเพื่อวางเป้าได้อย่างแม่นขึ้นนะครับถ้าเราอยากจะวางเป้าศัตรูไกลๆใช่ไหมถ้าเราเล่นแบบ3นิ้วแล้วยิงแบบ ADS เมื่อกี้พอเรากดยิงเข้า scope มันก็จะยิงเลยทันทีโดยที่เราแบบยังไม่ทันได้เล็งเลยใช่ไหมครับ แต่เมื่อศัตรูอยู่ไกลๆนะครับเราสามารถเล็งแล้วก็วางเป้าได้ก่อนแล้วจะยิงตอนไหนก็ได้นะครับหยุดตอนไหนก็ได้ไม่เปลืองกระสุนด้วยซึ่งถ้าเราจะเอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวาเนี่ยเราก็กดเองได้อย่างอิสระแล้วนะครับ นี่เลยครับตัวอย่างการเล่น4นิ้วผมต้องขอบอกเลยนะพอเราเริ่ม4นิ้วได้นะครับหน้าจอของเราเนี่ยจะนิ่งขึ้นวางเป้าได้แม่นขึ้นนะครับผม นี่ศัตรูอยู่ไกลๆใช่ไหมเราวางเป้าไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยยิงทีหลัง เห็นไหมครับ ง่ายกว่านะครับ ง่ายกว่าการยิงแค่นิ้วเดียวนะครับ เราต้องกดเข้า scope เองนะครับผมมองว่าจะทำให้เราเนี่ยวางเป้าได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเปลี่ยนศัตรูเนี่ยนะครับเราก็แค่มาเข้า scope ใหม่ มันจะทำให้เราเนี่ยไม่เปลืองกระสุนตอนที่เราหันไปหันมาด้วย ถ้าเราใช้นิ้วเดียวเนี่ยเราใช้นิ้วโป้งกดยิงปั๊บแล้วเราหันหน้าจอโอ้โห เราไม่ออกจาก scope เนี่ยยังไงกระสุนของเราเนี่ยก็ลั่นแบบหมดบางทีเนี่ยเราเคลียร์ไม่ทันด้วยเพราะว่ากระสุนมันหมดแล้วนะครับผมเอาล่ะทุกคนการใช้ 4 นิ้วเนี่ยก็จบไปนะครับจริงๆใช้แค่ 4 นิ้วเนี่ยมันก็เพียงพอแล้วนะครับไม่ต้องไปเป็น 5 นิ้วเหมือนผมก็ได้ ซึ่ง 90% เนี่ยผมก็ใช้ 5 นิ้วนะครับบางทีก็เล่น 6 นิ้วบ้างแต่รู้สึกว่า 5 นิ้วเนี่ยมันก็เพียงพอแล้วล่ะนิ้วที่ 5 ผมเอามาทำอะไรนะครับนิ้วที่ 5 ก็คือใช้นิ้วกลางฝั่งซ้ายเอามาช่วยกดนั่งแล้วก็หมอบด้วย เพราะว่านิ้วชี้ฝั่งซ้ายเนี่ยมันทำหน้าที่เยอะมาก ทั้งกระโดดนะครับทั้งกด skill ทั้งกดนั่งทั้งกดหมอบเนี่ยมันเยอะมากก็เลยใช้นิ้วกลางเนี่ยมาช่วยด้วย ซึ่งเวลาเล่นนะครับก็กดหมอบใช้นิ้วกลางนะครับผมกดนั่งใช้นิ้วกลาง กดกระโดดใช้นิ้วชี้นะครับกด skill ใช้นิ้วชี้ก็จะแบ่งหน้าที่กันนะครับทำให้นิ้วเนี่ยมันไม่เหนื่อยมากขึ้นด้วยแถมผมรู้สึกว่าตอนที่ผมใช้ 5 นิ้วเนี่ยมันคุมจอดีกว่าตอนที่ผมใช้ 4 นิ้วด้วยนะครับผมจริงๆนิ้วที่ 5 เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากมาย และสุดท้ายนะครับทุกคนนั่นก็คือการปรับความไวไม่ว่าเราจะปรับปุ่มแบบไหนแล้วเนี่ยเราจะต้องหาความไวของตัวเองให้เจอนะครับความไวการสัมผัสเนี่ยจริงๆก็ต้องปรับด้วยเนาะเพราะว่าการหันหน้าจออะไรพวกนี้มันก็สำคัญความไว gyro อันนี้ก็สำคัญมากๆเลยนะครับส่วนตัวเนี่ยผมใช้เป็น188หมดเลยเกือบทุก scope เลยนะครับมันมีเหตุผลอยู่นะเพราะว่าผมอยากจะให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันชินในการเข้า scope ต่างๆด้วย สมมุติว่าถ้าผมปรับการเข้า scope ที่คูณ2แบบช้ามากปึ๊บผมไปเล่น snipe ใช่ป่ะปรับช้ามากๆแล้วทีนี้ผมไปใช้ scope แบบคูณ2ที่188อ้าวทีนี้ผมงงแล้วกล้ามเนื้อผมสับสนแล้วมันก็จะไม่ชินผมก็เลยใช้188เท่ากันหมดเลยนะครับเพื่อให้ความไวทุกส่วนนะครับมันสัมพันธ์กันหมดเลยสำหรับตรงนี้ผมมองว่ามันคัดลอกกันยากมากเลยนะครับสำหรับความไวต้องลองไปปรับกันเองนะครับว่าเราชอบความไวแบบไหนเนาะหวังว่าจะมีประโยชน์นะครับน่าจะเป็นแนวทางให้กับใครหลายๆคนในการเพิ่มนิ้วได้นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ